เดินไปแล้วก็เดินกลับ ว่างๆไม่มีอะไรก็เนี่ย ตั้งกล้องถ่าย เล่นๆสนุกสนาน จนกว่าจะมีเพื่อน เยอะๆนะ ถึงจะทำคอนเทนต์ดีๆ ผมก็จะ ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปแบบเป็นธรรมชาตินี่แหละ ไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นไม่ต้องใช้ อะไร โทรศัพท์รุ่นไหนก็ใช้ รุ่นนั้นไปแหละครับ รำคาญก็อย่าว่ากันเด้อ คนงบน้อย